สวัสดีค่ะ พบกับมินอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะ มินพามาพบกับเจ้า Honda CRV นะ ตัวนี้เป็น 2.4 ES นะคะ AWD นะคะ ใครกำลังมองหาตัวนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นปี 2019 ค่ะ นี่รถสวยๆ แบบนี้นะ เป็นรถ 5 ที่นั่งค่อนข้างกว้างขวางมากเลยนะคะ เดี๋ยวมินนะคะจะพามาชมด้านหน้าของเขานะคะ ว่าเป็นแบบไหนมาชมกันเลยค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นไฟ LED นะคะคุณพี่เป็นไฟ LED นะคะ พร้อมกระจังหน้านะคะ สีโครเมียมนะพี่สีโครเมียมนะคะ โลโก้เป็น Honda สีโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ ไฟนะคะ เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ นี่ตัดขอบด้านล่างนะพี่เป็นแบบสีโครเมียมเลย ใครกำลังมองหารถ5ที่นั่งนะคะ มินแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ราคาของเจ้าตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 699,000 นะคะ ไมล์นะคะ อยู่ที่ 160,000 เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ มีอะไรเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ มาที่ด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะล้อนะคะ ให้มาแบบโฉบเฉี่ยวขนาดนี้เลยค่ะ สีเป็น two-tone นะคะ ให้ขนาดยางมาที่ 235/60 R18 ค่ะคุณพี่ ถ้าพี่กำลังมองหานะ แวะมาได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะพี่สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ กระจกเขาให้มาแบบพับไฟฟ้าค่ะพี่ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวนะพี่ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้เลยนะคะ กระจกรถเป็นสีดำนะคะ ตัดสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะ มือจับพี่มือจับนะคะ เป็นแบบ ตัว Smart Keyless นะคะพี่สำหรับเจ้าตัวนี้พี่สามารถปลดล็อกหรือเปิดปิดล็อกได้นะคะ โอ้โหพี่คุ้มขนาดนี้นี่ดูดิ กดแค่ตรงนี้นะ มันก็ล็อก หรือกดอีกทีนึงมันก็เปิดได้เหมือนกันนะคะพี่นี่เขาโฉบเฉี่ยวมาขนาดนี้นะ ตัดขอบนะคะ ประตูเปิดแบบสีโครเมียมเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะ มีคิ้วล้อนะคะ เพื่อตัดให้ความสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวมินพามาดูด้านหลังนะคะ พี่ด้านหลังของเจ้าตัวนี้นะ ดูแล้วค่อนข้างกว้างทีเดียวเลยค่ะ มีโลโก้นะคะด้านหลัง แล้วก็มีนะคะตัว AWD ชื่อรุ่นของเขานะคะ ใช้ ตัวเครื่องยนต์นะคะ IV Tech เนาะถ้าเกิดใครกำลังมองหาตัวนี้นะตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมดนะคะ ด้านหลัง 4 จุดด้วยกันนะคะ ด้านหลังเนี่ยไฟพี่โอ้โห ตัดขอบเหมือนดาบเลยพี่ดาบนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ พร้อมโลโก้ Honda ค่ะ มีตัวนี้นะคะที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้ด้วยนะคะ พี่แล้วก็มีเบรกนะ มีเบรกตรงนี้นะคะ ด้านบนนะคะ มีครีบฉลามให้กับคุณพี่ด้วย นี่เขาตกแต่งมาดีไซน์นะ สวยทีเดียวเลยนะคะสำหรับไฟนะค่อนข้างดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ หากใครกำลังสนใจนะคะมินแนะนำเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครอบครัวนะคะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ตัวนี้นั่งสบายนะคะ ไม่ได้กระทัดรัดจนเกินไป หากใครสนใจนะคะ สามารถทักหามินได้นะคะ นี่เลยกระจกไล่ฝ้านะคะ ของเจ้าตัวนี้นะ มาจากโรงงานแท้นะคะ เดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ นี่พี่ดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะ มีโลโก้นะคะสำหรับ ยี่ห้อรถค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวมินพามาดูนะคะ ด้าน ห้องโดยสารนะคะสำหรับฝั่งคนขับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ด้วยแผงประตูนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะพี่เขาบุนุ่มมานะคะ พร้อมลายไม้เลยพี่ลายไม้หรูหรามีสไตล์นะคะ พี่ตรงนี้นะคะมีลำโพงนะคะ ด้านล่างนะคะ เป็นตัวล็อกกระจกนะคะ ระบบ central lock นะคะ พี่ค่อนข้างดีเลยนะคะโอ้โหครบโฉบเฉี่ยวนะคะ ตัวนี้นะมีสีดำตัดนะเป็น piano black ด้วยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหน้านะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้นะคะเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบดิจิตอลแล้วนะคะ แสดงผลแบบดิจิตอลเลยค่ะพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction นะคะ นี่มีตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Paddle Shift ค่ะคุณพี่เป็น Paddle Shift นะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะ เขาจะมีตัวกะระยะด้านซ้ายมือของเรานะคะ ตรงกระจกเลยนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ เป็นแบบออโต้เนาะเป็นแอร์ออโต้นะคะ คุณพี่คอนโซลนะด้านหน้านะเป็นบุนุ่มค่ะ บุนุ่มแบบสีดำนะคะ ตัดด้วยนะคาดตรงนี้เลยค่ะพี่คาดเป็นแบบเสีย piano black นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ตัดด้วยลายไม้มาโอ้โห หรูหรามากเลยทีเดียวนะคะ หน้าจอนะคะ คุณพี่หน้าจอเป็น touch screen ขนาดประมาณ 9 นิ้วนะคะ พร้อมกับนี่เลยเขาวางเกียร์มาให้แบบจับอย่างนี้เลยนะคะ ยื่นมาค่อนข้างง่ายสำหรับการใช้งานนะคะ จับให้มันสัมผัสมือนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ มีเบรกโฮนะคะ ตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ มีระบบนะคะ Econ เนาะแล้วก็ที่ใส่สัมภาระนะคะ พี่นี่วางตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ถัดมานะ มีที่วางแก้วนะคะ แล้วก็ที่ใส่สัมภาระนะคะ ตัวนี้สามารถชาร์จแบตได้ถึง 12 โวลต์ด้วยกันนะคะ พี่อู๋สะดวกสบายนะ คาดมาด้วยลายไม้ด้วยนะคะ ส่วนนี่ที่พักแขนนะคะ พี่ด้านนี้ต่อมาที่พักแขนเขาค่อนข้างแบบดีไซน์มาแบบใหญ่พอสมควรเลยค่ะพี่ ถ้าใครกำลังมองหานะพี่อยากได้แบบใหญ่ๆนะนี่เหมาะเลยนะคะวางของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ใส่ของนะ ไม่กระจุกกระจิกแล้วค่ะพี่ แล้วก็มีที่ตัวนี้นะคะพี่เป็นตัวที่ใส่เอกสารหรือคู่มือนะคะ การใช้งานของสำหรับเจ้าตัวรถคันนี้นะคะ นี่แล้วด้านแผงนะ สวยสวยแบบ ประทับจิตประทับใจเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ เป็นปี 2019 นะคะ Honda HRV นะสำหรับเจ้าตัวนี้เป็นรถน้ำมันนะคะ คุณพี่ถ้าใครกำลังสนใจนะ มีแผนจะออกรถนะคะ แวะมาสอบถามเบื้องต้นได้นะคะ พี่เบาะนะคะเขาให้แบบแนวสปอร์ตเลยนะคะ พี่ตัวนี้นะมีเบาะกันเมื่อยหรือกันอะไรอย่างเงี้ยนั่งสบายนะคะ พี่ด้วยนะคะ ด้านบนนะคะ พี่มี ตัวม่านบังแดดให้นะคะ2ตำแหน่งด้วยกันนะ2ตำแหน่งนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ นี่ข้างบนแล้วก็มีตัวที่ ใส่แว่นตาให้ด้วยนะคะ พร้อมลำโพงด้านบนค่ะลำโพงด้านบนพร้อมไฟนะคะ พี่ไฟของเขาเป็นแบบแอร์ LED นะพี่ตัวนี้ แล้วก็มีกระจกนะคะ ตัดแสงให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใครกำลังมองหารถนะคะ 5 ที่นั่งกว้างขนาดนี้นะ พี่แวะมาได้เลย มานะคะสำหรับห้องเครื่องเจ้า Honda CRV 2.4 ES AWD นะคะ เจ้าตัวนี้ใช้เครื่องแบบ Earth Dream นะคะ เทคโนโลยีของ iVTEC ใครกำลังมองหาเจ้าตัวนี้นะพี่เขาวางห้องเครื่องมาค่อนข้างสวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะคานเดิมค่ะที่สามารถเช็ดเม็ดสีเม็ดอาร์คได้นะคะ ตัวนี้เขาประกอบมาค่อนข้างดีนะคะ ใช้ตัวหุ่นยนต์เป็นการประกอบนะคะ จะบล็อกเดียวกันหมดนะคะ พี่ดูจากคานได้เลยนะคะ หากใครกำลังมองหานะพี่แวะมาได้นะคะ ตัวนี้มีตัวกรองอากาศด้วยนะคะ ถ้าเกิดส่งมอบนะก่อนส่งมอบเราจะมีการเปลี่ยนกรองอากาศให้นะคะสำหรับรถทุกคันนะคะ ที่รับกับมินไปนะ มินมีโปรโมชั่นนะคะสำหรับการออกรถนะคะ จะให้warranty นะคะ เครื่องเกียร์ 1 ปีนะคะ หรือ 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ใครกำลังมองหาตัวนี้แวะมาสอบถามมินได้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ EP นี้มินแนะนำไปแล้วนะคะ เจ้า Honda CRV 2.4 นะคะคุณพี่ ตัวนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 699,000 นะคะ ไมล์ 160,000 ใครกำลังมองหานะคะ เป็นปี 2019 นะคะ สีดำ สามารถโทรหามินได้นะคะที่ 062-586-6604 ค่ะ วันนี้มินขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า เราจะมาชมคันไหน แล้วติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย